สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้มาเจอกับเพื่อนๆในค่ำคืนของวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 สุดสัปดาห์นี้อย่าลืมอย่าพลาดเป็นอันขาดนะครับ MotoGP สนามที่ 17 ปอร์ติเมาเซอร์กิตที่โปรตุเกส ตารางเวลาแข่งขันทุกสิ่งอย่างผมลงไว้ในหน้าชุมชนนะครับไปบันทึกไปแคปหน้าจอไว้แจ้งแชร์ให้เพื่อนๆดูได้ก็จะดีมาก แล้วก็ไปติดตามผมใน Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาว2ล้อทุกสายพันธุ์ครับอันนั้นก็จะมีตารางเวลาโพสต์ไว้เช่นกันนะครับพร้อมกับข้อมูลข่าวสารทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับ MotoGP เนาะ ฝากติดตามกันทุกช่องทางกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้ววันนี้นะครับเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันจะพูดถึงเรื่องราวของมาร์ค มาร์เกซเรื่องราวการอุบัติเหตุของเจ้าตัว เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้ยินได้ทราบข่าวรายละเอียดตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับผมเองก็ได้ไปโพสต์ครั้งหนึ่งในหน้าชุมชนแล้วนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับมาร์ค จริงๆจะบอกว่าตัวของมาร์คเองหรือแม้กระทั่ง Official หลักของทาง Repsol Honda ก็แจ้งรายละเอียดมาน้อยนิดมากครับไม่ได้บอกอะไรชัดเจนเลยนะฮะ ดังนั้นข้อมูลที่มีมาแค่นี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ด้วยข้อมูลต่างๆที่ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันนะเอามาปะติดปะต่อกันนะฮะดังนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการวิเคราะห์คลิปนี้กันให้ดีด้วยเนาะ ก็เป็นอันทราบกันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะว่ามาร์ค มาร์เกซเองก็ไปอุบัติเหตุตั้งแต่วันเสาร์ จากการไปฝึกซ้อมกิจกรรมเขาใช้คำนี้ฮะเขาใช้คำว่ากิจกรรมออฟโรด หลายๆท่านอาจจะท้วงติงผมมาเฮ้ยคุณปุ้ยมันใช่เหรอปั่นจักรยานเนี่ย มันไม่ใช่โมโตครอสหรือบางสื่อเขาบอกโมโตครอส ผมก็พยายามที่จะไปดูนะครับในต่างประเทศสื่อต่างๆเนี่ย เขาก็จะอ้างอิงจาก คำพูดใน Official หลักของมาร์คของทาง Repsol Honda เองว่าเป็นกิจกรรมออฟโรด คำว่ากิจกรรมออฟโรดเนี่ยในที่นี้ผมเลยมองว่าเป็นจักรยานความจริงกิจกรรมประเภทนี้มันจะมีอยู่2อย่างนะครับเท่าที่ผมรู้จักนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์เขาจะใช้คำว่าโมโตครอสไปเลยฮะ คือทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าแต่เป็นกรณีของมาร์ค มาร์เกซนะฮะเป็นทุกคนเลยเวลาที่เขาจะไปซ้อมอย่างรอสซี่เขาไปซ้อม track ฝุ่นนะฮะที่โมโตแรน หรือดานิโลเปตุชี่หรือใครก็แล้วแต่ไปเนี่ย ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ก็จะบอกโมโตครอสไปเลย แต่ถ้าเป็นกิจกรรมออฟโรดมันจะมีอยู่2อย่าง ก็คือการวิ่ง แล้วก็การปั่นจักรยานแต่จะเป็นการวิ่งหรือว่าปั่นจักรยานอยู่นอกถนนนอกเส้นทาง ถ้าใครได้ไปตาม IG ของมาร์ค IG ของแฟบ IG ของนักแข่งทุกคนนะครับทุกคนจะเห็นไหมครับว่านักแข่งบางคนนี่ก็จะถอดเสื้อวิ่งเลยนะฮะอย่างแฟบในประจำคือถอดเสื้อวิ่งแล้วก็วิ่งไปตามเชิงเขาไปตามภูเขาที่มันอาจจะมีทางที่มันพอวิ่งไปได้นะฮะเป็นทางเล็กๆไปประมาณนั้นอาจจะวิ่งขึ้นลงวิ่งอะไรประมาณนั้นนะครับตามไหล่เขาไปเนี่ย หรือก็วิ่งตามทะเลตามชายหาดตามอะไรไปนั่นก็คือเป็นกิจกรรมออฟโรดหรือบางคนก็เอา มอเตอร์ไซค์มอเตอร์คอร์สหรือว่าจักรยานไปนะแต่ส่วนมากจะเป็นจักรยาน อาราซิกเอสปาโกหมายเลข41คนหนึ่งก็คนนี้ก็จะมีกิจกรรมประเภทนี้ที่เขาโพสต์ไว้ใน IG Story อยู่บ่อยครั้งอยู่เหมือนกัน ดังนั้นในเมื่อ Official หลักเขาบอกว่าเป็นกิจกรรมออฟโรดผมก็เลยเข้าใจว่าน่าจะเป็นจักรยาน นะฮะจะเป็นการปั่นจักรยานแต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานหรอกฮะเดี๋ยวก็จะคงจะมีใครสักคนหนึ่งมาบอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรืออาจจะเป็นมาร์ค มาร์เกซเองในอนาคตนะ ดังนั้นไม่ต้องซีเรียสนะจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือจะเป็นจักรยานเนี่ยมาร์คก็ได้ พลาดล้มนะครับแล้วก็เจ็บไปแล้วเจ็บตัวไปแล้ว การล้มก็คือ หัวเนี่ยไปกระแทกพื้น นะฮะตอนแรกคิดว่ามันไม่มีอะไร ก็เลยกลับไปนอนพักที่บ้านคือเป็นตั้งแต่วันเสาร์แล้วแต่เนี่ยเพิ่งมาแจ้งข่าวในวันอังคารก็คือไปนอนแล้วพักดูอาการ 2-3 วันผ่านไป อาการมันเหมือนมันไม่ปกติฮะ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเขาไม่ได้แจ้งว่าไม่ปกติมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างปวดเศียรเวียนเกล้าไหมเขาไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นแต่เขาใช้คำว่า มันรู้สึกว่าไม่สบายอ่ะนะฮะมันก็ไม่เหมือนเดิมอ่ะ ทีนี้ก็เลยไปตรวจ ร่างกายไปเช็คร่างกายกับคุณหมอ คุณหมอก็เลยสั่งห้ามว่าเฮ้ย เนี่ยถ้าเกิดว่าไปลงแข่งในสุดสัปดาห์นี้มันอันตรายนะ ดังนั้น save ไว้กันไว้ดีกว่าแก้ คุณหมอก็เลยไม่อนุญาตให้มาร์ค มาร์เกซเนี่ยลงแข่งสุดสัปดาห์นี้ที่โปรตุเกส แต่ในสัปดาห์ต่อไปอันนี้จะไหลต่อเนื่องยาวเลยฮะจะไปที่วาเลนเซียสเปน ยังไม่มีรายงานออกมานะครับว่ามาร์ค จะได้กลับมาแข่งขันได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็เนี่ย 100% นะครับไม่ได้แข่งที่โปรตุเกสแล้ว เรโซน่าก็จัดการส่งหมายเลข6ครับ test rider ของทีมสเตฟานบาเดล ลง ทำการแข่งขันแทนมาร์ค มาร์เกซไปเรียบร้อยนะฮะหลายคนก็บ่นกับผมว่าโหเสียดายจริงคุณปุ้ยว่า เนี่ยมาร์ค มาร์เกซเนี่ยตอนนี้ชัยชนะเนี่ย3ครั้งแล้วใช่ไหมฮะแล้วอีก2สนาม มาร์คเองจะบอกว่ามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ไหมก็มีแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่จะอยู่ในหัวแถวอยู่แล้วล่ะ ดังนั้นก็น่าเสียดายนะครับที่โอกาสจะทำชัยชนะเพิ่มหรือว่าโอกาสจะทำผลงานดีเยี่ยมของเจ้าตัวเนี่ย หลุดหายไปในที่นี่นะฮะในโปรตุเกสแล้วก็ต้องไปลุ้นไปวัดใจกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า เหลืออีกประมาณสักสัปดาห์กว่าๆเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับที่วาเลนเซียคุณหมอจะอนุญาตหรือไม่อย่างไรนะฮะทุกคน ทีนี้เดี๋ยว จะเกิดจากจักรยานหรือว่าเกิดจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะตรงนั้นก็ไม่ซีเรียสแต่ผมจะขอเล่าประเด็นนิดนึงนะครับเสริมๆกันไปว่า จริงๆแล้วกิจกรรมที่เป็นการออกกำลังกายหรือว่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับจักรยานเกี่ยวกับโลกความเร็วจักรยานก็เป็นหนึ่งในกีฬาประเภทความเร็วนะทุกคนแต่ส่วนตัวผมมองแล้วว่าการ safety กีฬาชนิดนี้น้อยมากฮะ ตั้งแต่ชุด ตั้งแต่หมวกกันน็อกตั้งแต่อะไรก็แล้วแต่คือ พลาดล้มมาแล้วเนี่ย ถึงขั้นชีวิตเลยนะฮะทุกคนมันไม่ธรรมดานะ บางคนอาจจะมองว่าแค่ปั่นจักรยานเหมือนไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหม ดังนั้นเราได้เห็นนะครับว่านักกีฬาหลายๆคนเนี่ยไปพลาดพลั้งนะฮะถึงขั้นว่าเลือดตกยางออกก็มี ถึงขั้นว่าถึงแก่ชีวิตเลยก็มีนะครับในอดีตที่ผ่านมา นั่นก็คือผมมองว่ามันเป็นความเสี่ยงนะฮะ บางคนอาจจะคิดว่าเอ้าเราปั่นจักรยานมันก็เหมือนมอเตอร์ไซค์แล้วทำไมไม่แต่งกายให้เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยใส่เสื้อกาดเลยใส่หมวกกันน็อก ผมว่าเขาน่าจะทำแล้วแหละฮะแต่มันน่าจะไม่ถนัดฮะ มันน่าจะไม่ถนัด <laughs> คือถ้าเกิดว่าถนัดอะไรเขาคงจะทำแล้วดังนั้น สิ่งที่มันเป็นอุปกรณ์ป้องกันก็ตามมาตรฐานที่เขาทำเราก็จะเห็นเนี่ยบางทีก็จะอาจจะเป็น ชุดที่เขาเรียกว่าไม่ใช่ชุดธรรมดานะชุดแบบรัดรูปผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่ปั่นจักรยานแล้วแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มตัวก็มาให้ข้อมูลหน่อยก็เรียกชุดอะไรยังไง แล้วก็จะมีอะไรล่ะมีหมวกกันน็อกมีแว่นตาที่เห็นมันไม่เชิงหมวกกันน็อกหรอกมันเป็นหมวกกันน็อกกับครึ่งใบอะฮะ มันจะไปกันอะไรได้เยอะบางทีก็กันหน้าตากันอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม อย่างเฟอร์นันโด อลอนโซเนี่ยนะฮะนักแข่งฟอร์มูล่าวันของทีมอาลพีนเนี่ย เอาซะจนแบบว่าหน้าเนอร์เนี่ยไปหมดเลยนะฮะถึงขั้นฟันขั้นกรามนี่ร้าวไปเลย <laughs> ในปีนี้แหละที่เจ้าตัวไปประสบอุบัติเหตุจักรยานล้ม แล้วยิ่งเป็นการปั่นในลักษณะของออฟโรดเนี่ย ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่ามันไม่ใช่ปั่นในถนนธรรมดาทั่วๆไปฮะมันไม่ใช่เป็นถนนคอนกรีตถนน ราดยางทั่วๆไป <laughs> มันเป็นถนนที่เรียกว่าเต็มไปด้วยหินเต็มไปด้วยทรายเต็มไปด้วยสิ่งกีดขวางเนี่ยบางทีล้มไปแล้วไปโดนอะไรไปชนอะไรเนี่ย มันก็อันตรายได้เหมือนกันนะในตรงนั้น ดังนั้นก็ถือว่านี่ก็ถือเป็นคราวเคราะห์ครั้งใหญ่ของมาร์ค มาร์เกซแต่ก็คงจะไม่ใหญ่มากนะครับจริงๆผมมองว่ามันก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องแบบว่าสูญเสียโอกาสอะไรหรอกแต่อย่างน้อยก็ถือว่ามาร์คมาประสบอุบัติเหตุในช่วงนี้มันก็ยังดีกว่าไปประสบอุบัติเหตุแต่ใน ระหว่างฤดูกาลที่ยังไม่ตัดสินแชมป์โลกนะฮะ สิ่งที่จะต้องลุ้นจะต้องตามต่อในตรงนี้ก็คือการที่ มาร์คเนี่ยยังคงเหลือภารกิจที่สำคัญมากๆครับก็คือการเก็บข้อมูลการทดสอบการ test รถ แน่นอนนะครับว่าหลังจากแข่งขันกันเสร็จนะครับที่สนามสุดท้ายก็จะมีการ test หลังจากนั้นก็จะเฝ้ารอนะครับเพื่อที่จะลง test ใหญ่ ดังนั้นในตรงนี้เนี่ยทุกคนว่า RC213V ของ Honda เนี่ยลงตัวหรือยัง โอเคหรือยัง รถเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย มันยังไม่โอเคหรอกฮะมันไม่มีทีมไหนยังโอเคหรอกเพราะว่ายังทำกันไม่เสร็จไง ดังนั้น ขอถามทุกคนหน่อยฮะว่าถ้าสมมุติว่า RC213V ในปีหน้าเนี่ย ถ้าเกิดว่ามาร์ค มาร์เกซเนี่ย ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหน โอ้มันก็คงจะหลงทางเหมือนเดิมแหละผมว่าถูกป่ะก็คงจะหลงทางเหมือนในปีที่ผ่านมาใช่ไหมพอหลงทางมาปุ๊บก็เป็นไงฮะ Honda ก็กลับมาไม่ได้เลยใช่ไหม กลายเป็นต้องออกทะเลไปไกล ทีนี้มาร์ค มาร์เกซมีโอกาสได้มาทดสอบทดลองนะครับในระหว่างฤดูกาลที่เขาเข้ามาเนี่ยในปีนี้เห็นไหมครับพอมาร์คมาปุ๊บก็กลายเป็นว่าอ่ะดีขึ้น แม้ว่านักแข่งคนอื่นฟอร์มอาจจะยังไม่ได้ดีงามอะไรมากมายนะครับแต่มาร์ค มาร์เกซเนี่ยคว้าชัยชนะตั้ง3ครั้งแล้วนะฮะ แต่เขาก็ไม่ได้ลงแข่งอยู่2สนามก็คือลงช้านะฮะที่โลไซโอกาต้าเนี่ยสอง race ไม่ได้ลง แต่ก็ถือว่า10กว่าสนามนะครับที่มาร์คได้ลงเนี่ยผลงานมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงแหละในจังหวะที่ รถยังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ในตอนนั้นนะครับมาร์คเองก็อาจจะ ระยะปรับตัวนะล้มไปเยอะหน่อยแต่พอทำการทดสอบการ test ไปบ้างแล้วมาร์คเองก็เริ่มที่จะคุ้นชินนะครับเริ่มที่จะมีส่วนในการ setting ปรับตั้งอะไรต่างๆนะฮะเกี่ยวกับตัวรถแข่งเนี่ยก็เลยทำให้เขากลับมานะครับกลับมาคว้าชัยชนะได้กลับมามีโพเดียมได้ นั่นก็คือ มันบ่งบอกชัดเจนนะว่ามาร์คคือส่วนที่สำคัญของ Honda มากๆดังนั้นในตรงนี้ Honda ได้บทเรียนมาแล้วไงฮะว่า ถ้ายังไปฝืนนะฮะยังคิดว่าไม่เป็นอะไรหรอกเนี่ย รับรองมีโอกาสที่จะเข้าสู่ยุคมืดอีกครั้งหนึ่งแน่ถ้าสมมุติว่า มาร์คอยู่ในสภาพที่ไม่ฟิตนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณหมอเขาพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยมันมีความเสี่ยงนะอย่างนี้แล้วเรปโซฮอนด้าไม่ฟังมาร์คไม่ฟังอย่างเงี้ย แล้วไปดันทุลังลงไปถ้าเกิด อะไรที่ไม่คาดฝันขึ้นมาอีกเนี่ยจะกลายเป็นว่ารถที่กำลังพัฒนาอยู่แบบครึ่งครึ่งกลางๆที่ยังไม่เต็มร้อยเนี่ย ก็จะกลายเป็นออกทะเลอีกครั้งหนึ่ง นะครับดังนั้น ในตรงนี้มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะฮะก็ไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องไปคิดหรอกนะว่าจะคว้าโพเดียมได้จะชนะเท่าคนนั้นคนนี้หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ ต้องเอาความชัวร์ ได้บทเรียนมาแล้วนี่ถูกป่ะฮะต้องเอาความชัวร์ที่สุด คือนักแข่งคนอื่นเนี่ยผมยังมองว่ายังมีศักยภาพที่ ไม่เพียงพอนะครับที่จะนำพา RC 213V เนี่ยเข้าสู่หัวแถวได้ความหวังหนึ่งเดียวมีแค่มาร์ค มาร์เกซคนเดียวเท่านั้นนะฮะ ดังนั้นจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ผมไปพูดไว้ในหน้าเพจนะครับ Facebook Fanpage Biker Man ผู้ชาวสองล้อทุกสายพันธุ์เนี่ยพูดอยู่แค่วันเดียวเองไม่คิดว่าจะเกิดเหตุคาดฝันตรงนี้นะฮะทุกคน ผมก็ไปงานเขียนของผมผมก็ไปวิเคราะห์ว่า มาร์ค มาร์เกซเนี่ยจริงๆจะต้องระวังเรื่องของการล้มให้มากเพราะว่าในตอนนี้จะเป็นอะไรไม่ได้ฮะร่างกายจะต้องฟิตเปรี้ยนะครับจะได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันเสร็จสรรพสมบูรณ์นั่นก็คือการเก็บข้อมูลนั่นก็คือการมีส่วนที่จะพัฒนารถแข่งในปีหน้า พอพูดในค่ำคืนนี้ปุ๊บนะครับ จึงทั้งที่จริงมาร์คน่าจะไปล้มตั้งแต่ก่อนที่ผมจะพูดอยู่วันหนึ่งนะแต่ตอนนั้นมันไม่มีข่าวนะครับเขาไม่ได้เอาข่าวมาลงใช่ไหมล่ะฮะก็เอาลงเพิ่งลงเมื่อวานนี่เองผมก็พูดไปวันก่อน นั่นก็คือเป็นความบังเอิญนะครับก็หวังนะฮะหวังว่ามาร์คเองจะไม่มีอะไรที่มันบานปลายไปกว่านี้นะครับ กลับมาก็ หวังว่าคงจะกลับมาทันในวาเลนเซียนะฮะอย่างนั้นก็เป็นสนาม home race อีกที่หนึ่งของเขาด้วย แฟนๆที่นั่นก็คงน่าจะเฝ้ารอเขาเต็มที่อยู่เหมือนกันนะครับก็ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นแล้วอีกอย่างก็คือ ถ้ากลับมาช้าหรือว่ามีอะไรไปแล้วกลับมาไม่ทันการทดสอบการ test งานก็จะเข้าเรปโซฮอนด้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะทุกคนอ่ะนั่นก็คือเรื่องราวของมาร์ค มาร์เกซนะครับ ก็ไปลุ้นไปเชียร์สเตฟานบาเดลแทนแล้วกันนะฮะหมายเลข6 test rider คนนี้ก็ถือว่าลง น่าจะครั้งที่ 4 หรือครั้งที่5นะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 4 หรือ 5 ในฤดูกาลนี้นะครับที่เจ้าตัวมีโอกาสได้ลง wild card นะทั้งลงแทนนะครับลงแทนมาร์คก็ 2 สนามแรกใช่ไหม แล้วก็ลงเก็บ คะแนนช่วยเรปโซฮอนด้าด้วยเหมือนกันนะครับทุกคนตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับผมเชื่อว่า FC ของมาร์คก็คงไม่มีใครอยากที่จะ ฝืนคำสั่งแพทย์คำสั่งหมอหรอกใช่ไหม มันเป็นแบบนี้ถูกต้องแล้วนะฮะ คนก็เป็นอย่างนี้ครับคนนะไม่ใช่เครื่องจักรไม่ใช่มนุษย์เหล็กไหลที่ไหนครับเจ็บก็คือเจ็บ มันซ่อมไม่ได้ฮะแต่มันฟื้นฟูได้ซึ่ง ก็คงจะต้องอาศัยการระยะเวลา นะมันไม่เหมือนเครื่องจักรเครื่องจักรก็คือซ่อมเสร็จก็คือใช้งานต่อแต่คนมันไม่ได้ซ่อมมาคนเขาเรียกว่าการฟื้นฟูครับ แล้วการฟื้นฟูต้องใช้เวลาจะมากจะน้อยก็ว่ากันไป FC Honda ก็รอได้นะ รอมาขนาดนี้แล้วฮะจะรออีกแค่นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรคิดในมุมบวกก็ถือว่าให้มาร์คได้เขาเรียกว่าพักผ่อนเต็มที่แล้วกันนะได้ เรียกว่ารักษาแผลรักษาอะไรเอาให้ร่างกายมันเปรี้ยๆจริงๆนะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นที่บาเลนเซียเนี่ยหรือจะเป็นที่ไหนกันแล้วแต่เนี่ยได้กลับมาพร้อมกับ เรื่องร่างกายที่โอเคทุกสิ่งอย่างแล้วนะฮะทุกคนอ่ะโอเคนะครับก็ท้ายคลิปครับขออนุญาตขายของสักเล็กน้อย นี่ครับพวงกุญแจครับพวงกุญแจนี่ไม่ขายหรอก ขายเสื้อแต่แถมพวงกุญแจนะครับเสื้อที่ผมใส่แต่เป็นเวอร์ชันแขนสั้นนะไม่ใช่แขนยาวแบบนี้นะมีทั้งหมดก็5ไซส์เลยนะครับตั้งแต่ไซส์ M นะไซส์ M ไซส์ L มีตั้งแต่ S ขออภัยนะฮะไซส์ผู้หญิงเลยก็มีฮะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L XL แล้วก็ 2XL นะครับก็ สั่งซื้อได้นะฮะแล้วก็เนี่ยฮะแถมพวงกุญแจด้วยสั่ง1ตัวก็แถม2แถมอันนึง สั่ง10ตัวก็แถม10อันนะฮะไลน์ผมอยู่ด้านล่างครับใครสนใจจะอุดหนุนเสื้อผมก็ติดต่อมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับลากันไปก่อนฮะรักษาสุขภาพกันด้วยในวันที่ฝนก็เพิ่งหยุดตกที่ชลบุรีสวัสดีทุกคนครับ